ฮัลโหล สวัสดีครับผมนุคุงนะฮะแล้วนี่คือเกมที่ว่า ไม่ใช่ ไม่ไม่ได้อยู่เกมนะวันนี้เรามาอยู่กับหน้าจอเดสก์ท็อปของผมกันแล้วนะผมก็วันนี้ผมไม่ได้มาอัดเกมนะฮะ ก็ไม่ได้ละไม่ได้มาลง mod แต่ว่าเราจะมาจัดสเปคคอมสำหรับการเล่นเกมในสมัยนี้นะ นะ ก็งบวันนี้ผมผมตั้งไว้สักสามหมื่นห้าแล้วกัน อืม สเปคนี้ผมว่าเล่นได้แล้วนะ เออไปเราไปดูกันว่าเรามีอะไรบ้างในการจัดสเปคคอม อย่างแรกนะผมผมจะพาผมจะให้ดูหน้าเว็บสองเว็บที่ผมจะเอามาใช้สำหรับการจัดสเปคคอมนะครับผมเอามาเทียบราคากันเนาะว่าอันไหนอันไหนน่าจะคุ้มกว่า อันไหนประกันจะดีกว่าอะไรยังไงฮะก็อันแรกเว็บแรกจะเป็นเว็บ JIB และเว็บสองจะเป็น Advice เอ้ยสามเว็บเลยดีกว่า อีกเว็บหนึ่งเป็น อันนี้ผมได้มาอีกเว็บหนึ่งก็คือ busitek เว็บที่แดงมาสวรรค์ทำอยู่นะฮะทำงานอยู่นะครับ อ่าโอเค นะผมจะเอาหน้า JIB เป็นหลักเพราะว่าผมจะชอบดู JIB มากกว่านะครับผมอย่างเอาไปคือเปิดหน้าเว็บเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เราก็มาเปิดเอ่อ Notepad ในการพิมพ์เอ้ยค้างเครื่องค้างในเงี้ย Windows แปด กับเครื่องอากาศ Notepad นะฮะโอเคเราเปิด Notepad แล้วนะครับผมก็อย่างแรกเลยสำหรับการจัดสเปคคอมพิวเตอร์นะคอมพิวเตอร์อย่างแรกต้องเราต้องมาใส่นี่ก่อนฟอนต์ใส่ฟอนต์แป๊บนึงเอ่อเอ่อสักสักยี่สิบสองฟอนต์ไม่เปลี่ยนนะโอเคอย่างแรกครับคอมพิวเตอร์ในเครื่องจะมี ซี พี ยู นะครับผม หรือใครจะไปจัดสเปคง่ายๆ คือกับเว็บ Notebook Spec แต่ว่านั้นก็มันเราไม่สามารถเราเลือกเลือกได้ แต่ว่าเราอาจจะบางรุ่นก็ไม่มีเราก็ต้องมาหาอีกรอบหนึ่งเราเลยมาทำวิธีเดียวเลยกันนะครับผมแล้วเรามี ซี พี ยู สองมีเมนบอร์ดผมเป็นอย่างนี้เมนบอร์ดเมนบอร์ดอย่างนี้ป่ะเอาย่อสั้นคือ เอ็ม บี แล้วกันเมนบอร์ดอันที่สาม hard disk เอช ดี ดี ในในตัวนี้ผมจะใส่ เอส เอส ดี ด้วย เอส เอส ดี นะครับผมเพื่อให้คอมพิวเตอร์คุณเปิดยิ่งเร็วยิ่งขึ้นต่อไป จี พี ยู หรือการ์ดจอนั่นเองต่อไปคือ power supply พี เอส ยู ย่อนะฮะผิดอันละ พี เอส ยู แล้วก็เคส นะฮะ ในที่นี้เราจะมาจัดของ gen ใหม่ของ ผมจะมาจัด ซี พี ยู gen ใหม่ของทาง Sky ทาง Intel คือ Intel Skylake ในสล็อต แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าศูนย์ มัน gen สี่ วันนี้นะฮะ ผมว่า สามหมื่นห้าพัน ของ gen gen ใหม่เนี่ย ได้ Core ไอ เซเว่น น่าจะ work นะ ผมว่า Core ไอ เซเว่น น่าจะได้ หมื่นหนึ่งการ์ดจออีก ไม่รู้ผมลองจัด ไอ ห้า มาก่อนแล้วกันนะ ผมลองขอจัด ไอ ห้า มาก่อน ทำไม ไอ ห้า เอาราคามันไม่ตรง เราจะมาจัด ไอ ห้า หกหกศูนย์ ศูนย์ นะครับ อืม ขอเป็น ไอ ห้า ก่อนแล้วกันนะ Intel Core ไอ ห้า เราก๊อปชื่อมันไปเลย เราดูราคาก่อน Intel Core ไอ ห้า เรามาดู busitek ขายเท่าไหร่ Intel ไอ จี หนึ่งห้าหนึ่ง Core ไอ ห้า แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ กับ เจ บี แปดพันเก้า แปดพันหกร้อยเก้าสิบ แปดพัน แปดพันสี่ร้อย แปดพันหกร้อย ห่างกันราคา สองร้อย ผมจะเอาราคาของ busitek มาแล้วกัน โอเคไหมโอเค นะฮะ เราไปคือเมนบอร์ด เมนบอร์ดอันนี้ก็แล้วแต่คุณชอบแล้วกัน เพราะว่ามันแล้วแต่ยี่ห้อที่คุณชอบนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา เอ่อ เอาเป็นหนึ่งยี่ห้อนะ เมนบอร์ดนะฮะ เมนบอร์ดตรงนี้ เมนบอร์ดของ หน้าพอมา เจ บี เรากดที่คอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์นะครับผม ก็เนี่ย เมนบอร์ด ถ้าเป็นพิเศษก็กดตรงนี้ มาที่เว็บหน้านี้ก็ เมนบอร์ด กดได้เลย กับผมจะเอาหนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์ Advice กดตรงไหนก็ได้ สินค้าตรงนี้ อาจจะรอนานหน่อย สินค้าเขาเยอะนะ สินค้าเขาเยอะ ไปที่คอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ ดี ไอ วาย แล้วก็ไปที่เมนบอร์ด ในที่นี้เราจะใช้เป็น Intel หนึ่งห้าหนึ่ง มา โอเค เรามาดูกัน เรามาดูที่ เอ่อ เอ็ม เอส เอ่อ ไม่ใช่ เจ บี นะครับผม ในที่นี้ผมจะจัดสเปคขนาดไซส์เล็ก ผมเลยต้องใช้บอร์ด ไอ ที เอ็กซ์ นะฮะ ผมอยากได้บอร์ดเล็กๆ สำหรับจัดสเปคเล็กๆ มันน่ารักกุ้งกิ้งดี <laughs> มันบอร์ดเล็กๆอ่ะ บอร์ดเล็ก ใน เจ ไอ บี เหรอ มันไม่ มันไม่ค่อยมีอ่ะ บอร์ดเล็กของ เจ บี อ่ะ เจ บี เราตัดนะ แต่ว่าถ้าคุณ ทำไมถูกจัง สองพัน จริงเหรอ ถ้าคุณไม่ใช่ ถ้าคุณ อันนี้ผมขอเลือกเคสเล็กใน ใน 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 ในที่นี้ เพราะว่าเคสเล็กมันนั่นกว่า แต่ว่าสำหรับวันนี้ใครจะเลือกตัวบอร์ดที่นี้ก็ได้ อันนี้บอร์ดอะไรวะ บอร์ดไซส์ไหนวะ เฮ้ย ทำไมหนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งยังมีนี่เหรอ ยังมีนี่เหรอ ไอ้ยะ ผมนี่เงือบไปรอบนึง นะ ในที่นี้ผมใช้บอร์ดเล็ก ในนี้ไม่มีบอร์ดเล็ก เรามาดูใน ถ้าสมมติเราไม่เราเราไม่รู้ว่ามันขนาดเท่าไหร่ เราก็ไปดูเว็บปกติเขาดีกว่านะฮะ เว็บปกติเขาก็เป็นอย่างนี้ ก็ไปที่เอ่อหน้าเว็บเขานะฮะ busitek แล้วก็ไปที่ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ Component ไปที่เอ่อ Processor หรือ ซี พี ยู นั่นเอง Intel เอ้ย ผิด มันต้อง Mainboard <laughs> ผิดผิด Mainboard ไปที่ Intel เออ ยี่ห้อ เรามาดูยี่ห้อกันเถอะ ดูราคานับจาก เอาต่ำสุดอะ เรามาดูราคาต่ำสุด เกิด มันไม่บอกว่าสกายลงสกายเล็กเลยวะ ไม่เป็นไร เราหาบอร์ดเล็กได้ อ่ะ เรามาดูยี่ห้อ เนี่ยมีบอก Mini ไอ ที เอ็กซ์ เนี่ย เจอละ เอช เก้าหนึ่ง เซต เก้าหนึ่ง เจ็ดพัน สี่พัน นี่ไงตัวนี้ครับ ผมเห็นพี่เขาก็ใช้ตัวนี้กันอยู่นะ กิกะไบต์อ่ะ นะ หรือ หรือไม่เอาบอร์ดเล็กดีกว่า ความคิดเปลี่ยนความคิดเอา เอา เอ ที เอ็กซ์ แทนดีกว่า โอเค เรามา Skylake ก็คือ H หนึ่งร้อย หนึ่งเจ็ดศูนย์ วันนี้ผมจะเล่นบอร์ดอะไรดีเอ่ย อยากเล่นบอร์ด อ่า มาดูเว็บ JIB ต่อ ผมขอปิดวิเศษก่อนนะ ผมอยากได้สีสวยๆอะ เอ็ม เอส ไอ ดีกว่านะ เห็นดูสวยว่ะ สวย เฮ้ย สวยว่ะ ตัวนี้ใช้ได้ ขอเป็น เอ่อ Skylake ขอเป็น เอ่อ ASUS เดียว ASUS ยี่ห้อมันดี เอาเป็น ASUS แล้วกัน โอเค รอบนี้ขอเป็น ASUS หรือ หรืออีก หรืออีก ใครจะเล่นซีรีส์ Z ก็ซื้อ Z ดีกว่า ใครจะเล่น Z ก็เล่น Z Z ก็ราคาต่างกันไม่ ไม่กี่พันเอง ต่างกันนิดๆสำหรับซีรีส์ Z นะ เอ่อ ซีรีส์ Z ก็ เอ็ม เอส ไอ หรือใครจะเอา Z หรือนี่เอาตัวนี้ดีกว่านะ โอเค ของแถมก็ใช้ได้อยู่นะ ชอบชอบ ASUS Z หนึ่งเก้าศูนย์ เค นะฮะ โอเค ราคา ห้าพัน ใช่ปะ ห้าพันหนึ่งร้อย ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ผิดอันใส่อันไหนวะ ไม่รู้ช่างมันก๊อปก่อน โอเค อันต่อไป ฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์ เอ็ม ไอ เออ ตรง เออ ของ อันนี้ก็มีนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยอยากดูอะไร มาดู M มาดูที่ ฮาร์ดดิสก์ หรือตรงนี้ คอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ เราไปที่ ฮาร์ดดิสก์ วันนี้ผมจะใส่สองตัว คือใส่ฮาร์ดดิสก์กับใส่ Solid State นะฮะ โอเค ฮาร์ดดิสก์ก็ปกติเลย Win เอ่อ ดับเบิลยู ดี SATA Blue ดับเบิลยู ดี Blue นะฮะ หนึ่งเทราไบต์ ตัวนี้พอ นะ ตัวนี้พอ อันนี้คือด้านในของมัน นะฮะ หนึ่งเทราไบต์พอ หรือใครจะเล่นพวกไม่เอาเทเทราไบต์หรือจะสองเทราไบต์ เอากี่ตรงกี่ตัวก็เรื่องของคุณ คอนโทรล C โอเค ราคาในตอนนี้ก็ อืม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์นะฮะ โอเค เอส เอส ดี รู้สึกกูมีใส่อยู่ไหนวะ เอส เอส ดี เอส เอส ดี เนี่ย ผมก็ ผมเอาสักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดีกว่านะ มันก็เร็วอยู่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย พอแล้ว นะ ของ Kingston ก็ดี SATA King ก็ดี SanDisk SanDisk ไม่ใช่ SATA King SATA King นี่มันมีคนละยี่ห้อ ยี่ห้อโน้น อืม ยี่ห้ออะไรดีอะที่น่าสนใจ เอ่อ เนี่ย Galax ดีกว่า Galax Gaming สวยด้วย Gamer Gamer ไม่ Gaming Galax สวยสวย ตัวนี้สวย หรือมันแล้วแต่คนชอบยี่ห้อด้วยนะ SanDisk ก็ SanDisk ก็ใช้ได้นะ ผมเอาเป็น Galax ดีกว่า เป็นผมเป็นเกมเมอร์ ผมเป็นพวกเกมเมอร์ ยี่สิบก๊อปก๊อปชื่อหมดเลยก็ได้ แล้วแต่คุณ สองสอง สองสอง เก้าศูนย์ ซี พี ยู นะฮะ จี พี ยู ก็ จี พี ยู แรม เออว่ะ กูลืมแรม เพราะว่าผมลืมอะไร บ้าแล้ว มีอีกอันหนึ่ง อันนี้ขาดไม่ได้เลย แรมเนี่ยผมต้องใช้แรม ดี ดี อาร์ สี่ เท่านั้นนะฮะ ไม่ใช่ ดี ดี อาร์ ดี ดี อาร์ สี่ บัสสัก โอ้ย สีดังเกิน บัส สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม อ่ะ แรมเนี่ย สองพันขึ้นอ่ะ ดี อาร์ สี่ อ่ะ เออ ใช่ไหม เอาเป็นตัวไหนดีอ่ะ สองพันสามสาม เฮ้ย มันต้องเป็นนี้อยู่แล้วดิ มันไม่ใช่นั้นดิ มันไม่ใช่ ดี อาร์ สาม แล้วเนี่ย มันเป็น ดี อาร์ สี่ แล้ว แรมผมจะใช้ สามหมื่น น่าจะได้สักแปดกิก ไม่ก็สิบหกกิก เดี๋ยวผมอัพอีกทีหนึ่ง วันนี้บอร์ดผมสีดำ ผมจะใช้แปดกิก สีดำ โอเคไหม ก๊อปชื่อให้หมด อ่า ก๊อปชื่อให้หมดเลย สองสาม สองสามเก้าศูนย์ ผิด การ์ดจอในวันนี้นะฮะ การ์ดจอเหรอ ผมจะแนะนำไว้สองตัวแล้วกัน เพราะว่าผมจะมีค่ายแดงและค่ายเขียวนะ ดี วี ดี ไดรฟ์ ใครจะใส่ก็ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร ผมจะใช้ ผมจะแนะนำซีรีส์ R กับซีรีส์ เอ่อ งบนี้ก็น่าจะได้เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด ตัวนี้ประมาณราคาเท่ากับตัวนี้ป่ะ เก้าเจ็ด น่าจะได้ตัวนี้ อืม ตัวนี้ ASUS Strix ทำหลายตัวเลย เนี่ยน่าจะได้สักตัวนี้ครับ นะ อาร์ เจ็ด สามเก้าศูนย์ ดี ซี สาม Overclock สำหรับ เอ เอ็ม ดี นะ ผมว่าได้ตัวนี้นะ แต่ถ้าเป็น Intel Intel น่าจะได้ตัว เก้าเจ็ดศูนย์ นะ เก้าเจ็ดศูนย์ก็หมื่นสามหมื่นสี่นะฮะ ก็แล้วแต่คนจะเลือก แต่ในที่นี้ผมจะเลือกของ nvidia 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 เก้าร้อย ซีรีส์ ผมจะเลือกเป็นของตัว ตัวอะไรเดีย เอ็ม ไอ ก็สวยนะ ไม่เอาลงมาเลยวะ หรือผมไปเจออยู่อันหนึ่งนี่ Extreme อันนี้อาจจะแพงหน่อยแล้วกัน ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมไปเจอมานิดหน่อย <laughs> เอาเป็นตัว ASUS Strix เนี่ยฮะ เก้าเจ็ดศูนย์ เพราะว่าซิงค์มันสวย แต่ว่าผมว่าผมจะเอาตัว เอ เอ็ม ดี มาแล้วกัน วันนี้เอา เอาแพง เอาแพง วันนี้เอาแพง จริงๆผมเลือก เก้าเจ็ดศูนย์ แต่วันนี้ผมจะมาเอา อาร์ เก้าสามเก้าศูนย์ นะฮะ โอเค สวยด้วยตัวนี้ใช้ได้ ASUS Strix เก้าเจ็ดศูนย์ เอ้ย เก้า อาร์ เก้า สามเก้าศูนย์ ทุย ผิดอัน ไม่ได้ก๊อปชื่อ ASUS Strix แค่นี้พอ ราคาหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสี่ร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าหกร้อย โอเค วันนี้ อ้อ เคสนะฮะ มาถึงเคสแล้วนะครับผม เคส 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 เคสด้วยพายก่อน power supply ใช่ไหม อันนี้เป็นเคสที่ผมเห็นแล้วแม่ง ใครทักมาวะ กูนั่งอัดอยู่เนี่ย แป๊บนึงนะ งง นนนี่เฮียจัง ชื่อ มันแต่ง ผมแต่งเรื่อยๆ เคสเนี้ย แล้วแต่คุณชอบดีกว่า เอานะ ใครชอบคิดยังไง ก็เอาอย่างนั้นนะครับผม ในทีนี้ผมก็จะเอาเคสของ ของ AEROCOOL นะฮะ เพราะว่า ผมไปเจออยู่ในยี่ห้ออยู่ใน Advice อันนี้ผมไปขอเอาราคา Advice มาแล้วกัน ผมชอบมันว่ะ ตอนนี้ผม ผมติดเลย อยากได้มาก อันนี้ผมไป Advice ออนไลน์นะ เอ่อ คอมพิวเตอร์เคสนะครับผม เป็น โอโร Aerocool ไม่ โอโรคู เดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นเลย นะ เอาเป็นตัวไหนอะ ตัวไหนแล้ววะ เฮ้ย อย่าหายไปดิ ตัวนี้สีดำ Aerocool แปดร้อย วันนี้เราจะมาใส่ซีรีส์ดำใส่เยอะ เออ เนี่ย มัน มันจะเป็น เขาบอกว่า ผมเห็นรีวิวนะนะ มันจะเป็นใส่สอง มัน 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 มันจะแยกเป็นสอง layer เลย layer บนมันจะเป็นเมนบอร์ดเนี่ยครับผม ด้านล่างจะเป็น เดี๋ยวล่างตรงนี้จะเป็น power supply แล้วจะมีคนถามว่าฮาร์ดดิสก์ใส่ตรงไหนฮาร์ดดิสก์มันใส่ด้านหลังตรงมันใส่ด้านหลังนะฮะมันใส่หลังเคสผมจะให้ดูมันใส่ได้สองตัว เปิดอะไรดี มันทักมาทำไมวะเดี๋ยววันนึง มันจะใส่ฮาร์ดดิสก์ได้สองตัวนะแต่ว่าผมสำหรับผมฮาร์ดดิสก์สองตัวพอแล้วแหละมี S มีใส่ เอส เอส ดี ได้อีกตัวหนึ่งด้วยไอ้สองตัวด้านหลังไม่แน่ใจว่าใส่ เอส เอส ดี ได้เปล่าแต่ว่าด้านหน้ารู้ตรงนี้เลยสองตัวนะครับผมโอเค เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน AEROCOOL แปดร้อย ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ Power Supply ผมว่าสเปคนี้น่าจะเจ็ดเอาสักหกร้อยเจ็ดร้อยอะฮะ สำหรับ power supply อะไรที่มีผู้เพิ่มเติมไหมก็มีเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมอีกทีสำหรับจากสเปคนี้นะ เนี่ยอันนี้ power supply นะครับผม ขอสักเจ็ดร้อย วัตต์ มันไม่จริงๆมันกินไม่ถึงหรอกครับแต่ผมขอสักเจ็ดร้อย อืมเอาเป็นตัวไหนดีวะ ไหนดีตัวไหนดี เอาตัวไหนดีอ่ะตัวไหนดีอ่ะตัวไหนดี ยี่ห้ออะไรดีอ่ะยี่ห้ออะไรดี อยากได้เนี่ย เอฟ เอส พี Hexa Plus Hexa เอส พี Hyper รองรับอะไรวะ Hardware เฮ้ย เขาทอกมาเข้าทอกมาเดี๋ยวกูเข้าไป ผมไม่รู้ใจมันรองรับอะไรนะแปดสิบพงแปดสิบวัตต์อะไรเปล่ายังไม่รู้ แต่ว่า Advice มีอีกครับ Advice นี่มีทุกอย่างจริง เดี๋ยวนะผมขอหาพระพายของ Advice Advice เดี๋ยวแป๊บนึงกูเข้าไป เออ เจ็ดร้อยสิบบาทของ Cooler Master ก็ดีนะผมว่าดีผมว่าดีดีเลย แปดสิบ plus อะไรวะ แปดสิบ plus บอล หรือ Silverstone ก็ดี Silverstone ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะฮะ C C Seasonic ก็ตอนนี้ผมเห็นเขาไม่ค่อยได้ใช้ละ ผมเป็นผมเคยเข้าไปในเว็บของ busitek เนี่ยครับผม busitek อ๋อ busitek ผมว่า เขาขายดีใช้ได้ เอ่อ power supply power supply อยู่ในนี่แหละ power supply นี่ฮะเขาส่วนมากเขานำแต่ Corsair ป่ะมี Corsair มี Evernex Seasonic Super Power ก็ก็ดีนะ Super Power เนี่ย สวยด้วยไอ้เนี่ยสวย กี่วัตต์ยังไม่บอกเลยเฮ้ยกี่วัตต์พี่ <laughs> กี่วัตต์วะกินเหรอ กี่วัตต์วะ กี่วัตต์วะ หกร้อยวัตต์เหรอ หรือจะเป็น Seasonic เอ้ย Silverstone อะไรวะ ก้อนหินเงินเหรอ เนี่ยอันนี้เจ็ดร้อยวัตต์นี่เอา Silverstone ดีกว่า Silverstone อ่า Silverstone นะฮะ แปดสิบวัตต์โก้ฮะเจ็ดร้อยวัตต์พอ ชัวร์ ชัวร์นี้ผมว่าผมว่าในที่นี้ผมว่าชัวร์ พอชัวร์ ราคาสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบใช่ปะ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ สามหนึ่งเก้าศูนย์โอเค ที่เหลือจะเป็นพวก เอ่อ water cooling ทั้งหลาย ผมจะใส่เพราะว่าในที่นี้ผมชอบ นะแจ๊ะ เพราะว่าอาจจะร้อนหน่อยนิดนึง ผมก็อาจจะใส่ ซี พี ยู cooling นะฮะ ในที่นี้ก็มีหลายตัวนะ มีพวก Thermaltake ก็มี Corsair ก็น่าใช้ Cooler Master ก็น่าสนเหมือนกัน ในที่นี้ผมไปดู Advice ก่อนว่าเป็นยังไง Advice เนี่ย Cooler System Cooling System โอ้โห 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 อะโถยเออแบบแบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้ก็ได้ เอาแบบนี้ดีกว่า Liquid Cooling อ่ะ อันนี้เป็นของ Deepcool Deepcool กับตัน Deepcool ตัวนี้น่าสนเหมือนกัน เนี่ย Cooler Master ผมมาดูในเว็บนี้แหละนะ มันน่าจะดีกว่า มันน่าจะมีเยอะกว่านะ อันนี้ของ Cooler Master ป่าวะ Cooler Master มันผมจะสองอยากใช้สองตอนว่ะ แต่มันแพงอ่ะ สองตอนมันแพงว่ะ Deepcool เอา Deepcool กับตันดีกว่า เอ้ย เอาตอนเดียวก็ได้ ตอนเดียวเราติด อันนั้นไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรมาก เอาตอนเดียวแล้วกันนะ หรือใครเน้นสวยเอาเอาเอานี้ก็ได้นะฮะ เรามันแล้วแต่คนแล้วล่ะนะ ผมจะเอาเป็น Deepcool หรือจะเอาอะไรดี อ๋อ ที่ผมชอบคือมันเป็นสายยาง ไม่ใช่เป็นสายมันขดๆนี้ผมไม่ชอบสายขดนี้ ผมจะเอาเป็นหนึ่งตอน ถามว่าหม้อน้ำหนึ่งตอนมันคืออะไร สามารถติดพัดลมได้อีกตัวหนึ่ง เออหม้อน้ำสองตอนคือติดพัดลมได้สองตอนนี่สองตัว อ่า โอเคไหม Deepcool Deepcool มาสตอมเมสตอม หนึ่งร้อยทีหนึ่งร้อยทีหนึ่งร้อยยี่สิบคือพัดลมขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร นี่ราคาหนึ่งพันหกร้อยหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งหกห้าศูนย์โอเคนะสำหรับสเปควันนี้ ดูว่าราคาจะเกินหรือว่าราคาจะถูกกว่า ที่ผมคิดไว้ นะฮะ เรามาเปิด เอ่อ เอ่อ ตีซิโล โอเค เปิดมาแล้ว นับราคาเลยดีกว่า ผิด แปดสี่เก้าศูนย์ บวกห้าหนึ่งเก้าศูนย์บวก หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ สองสองเก้าศูนย์ สองสามเก้าศูนย์ หนึ่ง สี่ หกศูนย์ศูนย์ โอ้โห ในที่นี้เกินว่ะ สี่หมื่นเลยดีกว่า ไม่สามหมื่นห้าละ สี่หมื่นเลยดีกว่า บวก สามหมื่นเก้าศูนย์ บวก หนึ่งหกห้าศูนย์ บวก หนึ่งหกห้าศูนย์ สี่หมื่นกว่าครับผมเย็ดเค แพง หรือ ซี พี ยู อาจจะปรับต่ำกว่านี้ก็ได้นะฮะ อาจจะใส่อาจจะไม่ใส่ เอส เอส ดี ก็ได้นะฮะแต่ผมเน้นไว้ก่อน สี่หมื่นครับผมวันนี้ สี่หมื่นแน่นอน หรือเออเราอันนี้ออกแล้วกันใครจะติดไอ้พวกอื่น อันนี้อันนี้แล้วแต่คนนะ อันนี้อันนี้อันนี้แล้วแต่คน อันนี้ผมจะลดเลย ลด หนึ่ง หกห้าศูนย์โอเค ในที่นี้ได้สามหมื่น เหลือพวกอะไรแต่งคอมที่เหลือก็ เคเบิลทงเคเบิลไทยก็สี่หมื่นพอดีเป๊ะครับผม สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบแค่นี้แหละ สเปคนี้อาจจะไม่ได้ cooling นะ ถ้าได้ cooling อ่ะ cooling มันจะได้ประมาณโน นะ โอเค เดี๋ยวขอ save ก่อน สี่หมื่น โอเคครับ สเปคสี่หมื่นแค่นี้แหละฮะ ส่วนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันใหม่ ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ